บอกกล่าวแม่นางน้อยธรณีเจ้าผู้เจ้าตา มือนี้ลูกหลานชุมชนบ้านจาน ได้ทำการจุดบั้งไฟเพื่อสวยผ้าพญาแถน ขอท่านได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บั้งแรกองค์ฐานได้รับเกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวง
พงเจริญ
หน้าที่ของทีมงานพงเจริญ
บั้งแรกนะครับพงเจริญอบต
เพียงสามสีคือเลขกำกับขอให้คุณทุกสูงลงกับตาตกใกล้ๆได้หลายๆเรียบร้อยปลอดภัยไปงาน
ทุ่งเขาหลวง
พงเจริญจง จง ไป
พงเจริญนะครับบั้งแรก
ครับเด็กได้พอได้มีระดับครับ องศาพ่อหรือไม่ กับเลขเที่ยง ก็เกิดความหวังสูงเบอร์ระดับครับ พอหรือไม่ครับองศา
นะครับบั้งไฟจะย้อนกลับมานะครับลมแห้งเด้อ
เกือบดูในขาวในไล่
ทั้งเทิงน่ะบ่แห้งปานใดนะครับ แต่ว่าทั้งล่างนี่ลมแห้ง ระดับเมฆต่ำนี่ลมแห้ง
ลงบอกไก่ครับยอดกลับมาหาพี่น้อง มาหน่อยติดตาม ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบผ่านไป เอ้ยได้อยู่ดอกลมมันดีได้ทั้งล่าง ลมมันสิพัดไปไกลอยู่
อืม จักของเรียนกับที่เจ้า ได้เราไปข้างนอก บ่ได้เราไป ได้แล้ว ได้แล้วว่าไป พี่น้องเบิ่งตะเกียบขาว หมุนเป็นหย่อมๆเด้อนะครับอีกจักหน่อยมันจะหลุดลงมาบางอัน
อ่า อ่าคนมันจัง ไม่เรื่องเนี้ย สูงสูง
ลงมาลงมาลงมา
โอ้สองร้อยผ่านไปแล้ว
ผ่านเข้ามา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะสว่าไปเบิ่งนะครับ หน่อยหลายสำไหนเบิ่งน้ำกัน เอาหัวกันตั้งตั้งสักพักก็ผ่านละไปเบิ่ง ไฟอยู่ พี่น้องเบิ่ง เอาเป็นตั้งนะครับมองผมผมยังไงก็โม หางกระเจียงเขามามองหัน พี่น้องเบิ่งหัวขาวใหญ่ๆไว้นะครับเนี่ยหัวขาวใหญ่ๆเห็นแจ้งไว้แล้วก็แต้มออกมาทางขวานะครับ อ่า ที่บังไฟที่
พงเจริญนะครับ
มันลอยตัวอยู่ในละขาวก้อนใหญ่ๆนี่
ให้ความสนใจมากๆสองร้อย หกสิบผ่าน
พี่น้องเบิ่ง ขาวก้อนนั้นนะครับ
สองร้อยหก
ผ่านลงมาอยู่กลางก้อนเลยพี่น้องเด้อ
เจ็ดสิบผ่าน
อยู่กลางก้อนเลย
ให้ความสนใจเร่งเสียงให้ความสนใจด้วย แปดสิบผ่านไป
พี่น้องเบิ่งก้อนดำก้อนหนึ่งก้อนน้อยๆนะครับ
เดี๋ยวรอสอดออกปองนั้น
เก้าสิบผ่าน
ค่อยโยกค่อยเคลื่อนลงระดับลงมานะครับตับเป็นผง ก่อนจะมาขาวขุ่นนวลนะครับ
ย้ม
ต่ำลงิมา นั่นโอ้ยจะเป็นหุ่นจักมองเลนสามร้อยพอดี